ก็มันพอจะเป็ดนะเราก็แตแต่ถ้าเราอ่านเยอะก็ยเลย เจ็บเอาเปลี่ยนตั้

아 e n g Hãy subscribe ai <laughs> ai Ghiền Mì Gõ Để ai bỏ lỡ những video hấp dẫn 菩提呀，太阳。

E 不改爱我也该是真正这样,一样，将心安放于天涯。 ทธอเสกหวังอีส่วนหวังี้ใจสี่วังแต่งลายวังขี้ใจสี่วังแต่งลายโอ้ความสิยันหลานคนยจรักใยช่วหลังที่ฉันหลบนึกก็สี่งหนึ่งที่